นี่ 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 ไม่ต้องเถียงเลย เนี่ยเห็นเนี่ย ทั้งปากกับมือเนี่ย ไม่เถียง ก็พ่อเห็นเต็มตาเลยเนี่ย เออ เนี่ยทั้งเนี่ยมือทั้งปากเนี่ย อมอยู่เมื่อกี้ ฮะ เอ้ย จะเถียงอีกอะ ก็นี่ <laughs> หลักฐานเนี่ย นี่ นี่ เนี่ย อมอยู่เต็มมือเลยอะ เออ ไม่ต้องมาเถียงเลย เห็นอยู่เมื่อกี้ เออ เห็นหนูยัดไปเต็มกำปั้นเลยอะ โอ้ ไม่ต้องมาเถียง ไม่ต้องมาเถียงเลย เห็นอยู่เนี่ย หลักฐานยังอยู่เลยเนี่ย เนี่ย เนี่ย น้ำลายยืดเลยเนี่ย ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องเถียงพ่อแล้ว พ่อเห็น โอ้ นี่ นี่ แห้ง เพิ่งแห้งเมื่อกี้เนี่ย ไม่ต้องมาแก้ตัวเลย เออ ไม่ต้องมาเถียง เออ เดี๋ยวถ้าเห็นอีกนะ เดี๋ยวเห็นอีกนะ โดนแน่ ไม่เถียงอีกอะ ไม่ยอมรับอีกอะ ฮะ หลักฐานเนี่ยขนาดนี้ไม่ยอมรับอีกนะเนี่ย เออ หลักฐานคาหนังคาเขาไม่ยอมรับอีกนะ ไอ้หมาน้อยว่า โอ้ มันเถียงใจขาดเลย ฮะ เอามันเถียงใจขาดเลย โอ้ เดี๋ยวเห็นอีกนะ เห็นอีกนะ โดนแน่เลย อ่ะ โดนแน่เลย ถ้าเห็นปุ๊บจับปุ๊บจับอีกอะ โดนเปี้ยแน่เลย เดี๋ยว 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 ไอ้หมา